สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีกับช่อง กับคลิปวิดีโอนะครับในช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ก่อนอื่นก็ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับเกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอในช่องนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ ขอฝากคำเตือนกันนะครับ ก็ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นหรือเพื่อความมงคลเท่านั้น นะครับ ตัวเลขนะครับเป็นเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรการคำนวณนะครับ ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจก และไม่มีการทำสูตรให้ดูใดๆทั้งสิ้น นะครับ ในเมื่อเป็นเลขมงคลนะครับ ผมก็อยากจะย้ำเตือนว่าผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท นะครับ เป็นเลขมงคลและการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ โอเค มาลุยกันนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปนี้ เป็นการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลของลาวพัฒนานะครับ ไม่ใช่ของไทยนะครับผมเนาะเป็นของลาวพัฒนา ย้ำว่าไม่ใช่ของไทย นะครับ <coughs> มา มาลุยกันนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับของวันจันทร์วันที่แปดที่เก้านะครับที่สิบวันจันทร์ที่สิบเอ็ดนะครับก่อนที่จะไปดูของวันจันทร์ที่สิบเอ็ดนะครับเรามาดูของวันที่แปดวันศุกร์ที่แปดผลออกยังไงนะครับตัวไหนเข้าบ้างหรือตัวไหนไม่เข้าบ้างนะครับมันเป็นเลข มงคลนะครับเนาะผลของวันศุกร์ที่แปดนะครับผลของลาวพัฒนาก็คือหนึ่งเก้าเก้านะครับสี่แปดห้า หนึ่งเก้าเก้า สี่แปดห้านะครับผมจะ ตรวจให้ดู หกตัวและแบบสี่ตัวด้วยเนื่องจากบางที่ดูหกตัวบางที่ดูสี่ตัวนะครับไม่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่และไม่ต้องบอกว่าส่วนน้อย ที่ดูหกตัวนะครับส่วนใหญ่ที่ดูสี่ตัวนะครับมันไม่มีเกณฑ์มาตรฐานหรอกครับเพราะแต่ละพื้นที่นะครับต่างประเทศก็มีนะครับที่ดูในคลิปนี้นะครับต่างประเทศเขายังดูห้าตัวเลยนะครับนะ ส่วนที่ไหนดูห้าตัวหกตัวหรือว่าสี่ตัวนะครับก็แล้วแต่ละพื้นที่นะผมก็จะรันให้ดูว่าดูแบบนี้มันเข้ามาลักษณะนี้นะครับผมได้วิเคราะห์ไว้สองแบบนะครับเลขดับและก็เลขเด่น นะครับ ผมให้ดับสี่หลักหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ดับหลักละหนึ่งตัวมีหลักร้อยนะครับให้สองหลัก นะครับหลักพันผมให้ดับศูนย์ครับออกเก้า อยู่ครับหลักร้อยผมให้ดับศูนย์กับเก้าครับออกสี่ อยู่หมดเลยครับ หลักสิบผมให้ดับศูนย์ครับออกแปด นะครับหลักหน่วยผมให้ดับศูนย์ออกห้า นะครับมาดูตัวเด่นครับตัวเด่นสี่หนักๆสี่จุดจวดสี่บึ้มบึ้มนะครับทบไปเน้นๆสี่มาครับ ถึงแม้ผมประกบไม่เข้าตัวเด่นผมยังไม่เคยพลาดนะครับ อืม ตัวเด่นยังไม่เคยพลาดนะครับ ประกบไม่เข้าครับ ตัวรองสองไม่เข้า ตัวกันหนึ่งครับเข้ามา ตัวกันหนึ่ง ก็คือคนที่ดู หกตัว เห็นไหมครับ นี่หกตัว สี่สำหรับคนที่ดู สี่ตัว เห็นไหมครับ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ผมประกบไม่เข้า และก็สามตัว นี่ก็อยากจะเคลียร์กระโหลกตัวเองอีกจริงๆนะครับ ไม่เคลียร์กระโหลกใครหรอก เคลียร์กระโหลกผมนี่แหละนะครับ ดูสี่สองห้าผมให้ครับ มันออกสี่แปดห้าครับ สี่ห้าหกก็ให้ครับ ไม่คิดว่าแปดจะยังอยู่ นะครับ จะหวนคืนมานะครับ ถ้าดูงวดที่แล้ว เก้าห้าสี่แปด ถ้ามาออกงวดนี้เป็นไงครับ สี่ตัวครับ สี่ตัวงวดที่แล้วครับ เก้าห้าสี่แปด มาออกงวดนี้ครับ เข้าสี่แปดห้าครับ เต็มๆเลยสี่ตัวตรงเลยครับ เนี่ย แปดห้าด้วยเห็นไหมครับ เก้าสี่ด้วย เข้าหมดเลยนะของงวดที่แล้ว ตรงๆด้วยครับ อืม เห็นไหมเสียดายย้อนงวดเดียวนะครับ อื้อหือ สี่ตัวตรงเลยทุกคนนะนะครับ แม่นะครับ ว่ากันไปนะครับ ไป ลุยต่อนะครับ ลุยต่อ สายวิ่งรูด สายดับนะครับ มันต้องสักวันนะนะครับ มันต้องสักวันแหละ <coughs> ย้อนหลัง งวดเดียวแค่นั้นนะครับ สี่ตัวแตกเลย ให้เก้าห้า เก้าห้าแปดสี่มาออกงวดนี้ เก้าสี่แปดห้า โอ้ นะครับ วันที่สิบเอ็ดเนาะ วันที่เก้า วันที่สิบ สิบเอ็ด อ่า วันที่สิบเอ็ดนะครับ เด่นดับเหมือนเดิมนะครับ เด่นดับเหมือนเดิม หลักละหนึ่งตัวนะครับ มันก็มีอยู่บ้างไม่อยู่บ้างเห็นไหมครับ พอรอบมันอยู่อย่างเงี้ย ก็จะไม่มีคนว่านะ นะครับ แต่พอมันไม่อยู่แล้วจะพิมพ์ขึ้นมาทันทีเลย นะครับ ผมก็แปลกเหมือนกัน ผมไม่เคย อ่า ไป เขาเรียกว่าถากถางหรือไปพูดให้ท่านอื่นหรือคนอื่นนะ ผมเข้าใจนะครับ ผมเข้าใจ มันมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างมันเป็นเรื่องปกติ นะครับ ดับหลักละหนึ่งตัวยกเว้นหลักร้อยผมจะดับสองตัวอีกจะอยู่ไหมเออจะอยู่ไหมดับสองตัวอีกเนี่ย อืมล่าสุดนี่ก็อยู่นี่แหละนะครับ ไม่ชอบเด่นของผมก็เอาดับของผมไปใช้ก็ได้ผมมีให้เลือกนี่นะครับ ให้ดูเพื่อความมงคล นะครับเลขเด่นคือเลขไอ้เลขดับคือเลขที่ไม่น่าจะมานะครับ มาดูในส่วนของหลักพันกันก่อนนะครับ ห้าครับผม ดับ หลักร้อยครับ หนึ่ง รองสองนี่คือดับนะมีดับรองด้วยดับเด่นกับดับรอง นะครับมาหลักสิบครับผม หกครับ นะครับ หลักหน่วยครับ เจ็ด นะครับทีนี้มาดูเด่นเด่นเด่น เด่นเด่น เด่นสองตัวแรกคือสี่กับแปดนะครับ สี่กับแปด เอ๊ะสามตัวตัวไหนเนาะ สี่กับแปด เก้า สี่ แปด เก้า ศูนย์ สี่แปด สี่เก้า เจ็ดสี่ แปดเก้า เจ็ดแปด แปดศูนย์ จะเอาสี่ศูนย์อีกสักตัวไหม สี่ศูนย์ไปนะครับอ่ะ เดี๋ยวถ้า ถ้าออกสี่ศูนย์มาได้จะไม่ได้เขียนไปนี่ก็โอ้โหเสียดายนะครับ <coughs> มาสามตัวจะแบบขวิดไปทีละตัวอีกไหมนะครับ ศูนย์เจ็ดแปด สี่ เจ็ดแปด ศูนย์แปดเก้า สี่แปดเก้า สี่ เจ็ด เก้า อ่าโอเคนะครับโอเค เนาะเรียบร้อยนะครับตัวเดียวสี่ครับผม สี่ มีโอกาสมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งตัวนะครับ มีโอกาสมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งตัวนั่นแหละสี่ตัวในสี่แปดเก้าศูนย์เนี่ยนะครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณที่เสียสละเวลารับชมรับฟังกันนะครับผมเนาะขอให้ทุกคนโชคดีจากการที่รับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่าน ขอบพระคุณและสวัสดีครับ